สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BrainTalk Studio ช่องที่จะชวนทุกคนมาคุยเรื่องความรู้แบบชิวๆ วันนี้เรามีหัวข้อที่กำลังมาแรงมากๆเลยค่ะ ก็คือการใช้ Generative AI เพื่อสนับสนุนการวิจัยในชั้นเรียน และแน่นอนค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คืออาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีและการศึกษา ยินดีต้อนรับค่ะอาจารย์
ขอบคุณมากครับ ดีใจที่ได้มาคุยกับทุกคนในวันนี้ เรื่องนี้น่าสนใจจริง ๆ เพราะ AI ไม่ได้มีไว้แค่ช่วยทำงานเอกสาร แต่สามารถช่วยครูในการทำวิจัยในห้องเรียนได้ด้วย
อาจารย์คะ ก่อนอื่นเลย อยากถามตรงๆว่าทำไมครูถึงต้องทำวิจัยในชั้นเรียนด้วยคะ ฟังดูเป็นงานที่เพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ หลายคนคิดว่าเป็นภาระ แต่จริง ๆ แล้วการวิจัยในชั้นเรียนช่วยให้ครูเข้าใจผู้เรียนมากขึ้น เห็นปัญหาชัดขึ้น และที่สำคัญสามารถปรับการสอนให้ตรงกับความต้องการของนักเรียนได้ด้วยครับ
อ๋อ แบบนี้เอง ทีนี้มาถึง Generative AI บ้างค่ะ ถ้าเราจะเริ่มต้นทำวิจัยในชั้นเรียน AI จะช่วยอะไรได้บ้างคะ
เริ่มตั้งแต่การตั้งคำถามวิจัยเลยครับ สมมุติเรามีปัญหาว่า นักเรียนไม่กล้าแสดงความคิดเห็นในห้องเรียน AI อย่าง ChatGPT สามารถช่วยเสนอคำถามวิจัยได้ เช่น การใช้กิจกรรมกลุ่มแบบร่วมมือ มีผลต่อความมั่นใจในการสื่อสารของนักเรียนหรือไม่ จากนั้นก็ช่วยร่างวัตถุประสงค์การวิจัยได้ด้วยเช่น เพื่อศึกษาผลของกิจกรรมกลุ่มต่อความมั่นใจ เพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสารของผู้เรียน
โอ้โห ฟังดูช่วยลดเวลาได้เยอะเลยค่ะ แล้วพอได้คำถามกับวัตถุประสงค์แล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ต่อมาก็คือการออกแบบกรอบแนวคิดครับ หลายครูมักติดปัญหาตรงนี้ แต่ AI ช่วยเสนอโมเดลง่าย ๆ ได้ เช่น ตัวแปรต้นเท่ากับกิจกรรมกลุ่มแบบร่วมมือ ตัวแปรตามเท่ากับความมั่นใจในการสื่อสาร AI ยังช่วยอธิบายความสัมพันธ์ได้ด้วย ทำให้เราเห็นภาพการวิจัยชัดขึ้นครับ
แล้วเรื่องการอ่านเอกสารงานวิจัยล่ะคะ อันนี้น่าจะหนักสุดเลยค่ะ
ใช่ครับ การสังเคราะห์เอกสารใช้เวลามาก แต่ AI สามารถช่วยสรุปบทความยาวๆ ให้สั้นลง และยังเปรียบเทียบงานเก่าๆ ให้เราเห็นว่าใครทำอะไรไปแล้ว และยังมีช่องว่างตรงไหน เช่น งานเก่าอาจทำกับนักเรียนมปลาย แต่ยังไม่มีใครศึกษากับมต้น เราก็จะเห็นช่องว่างนั้น แล้วต่อยอดได้เลย
ฟังแล้วรู้สึกว่า AI ช่วยได้ทุกขั้นตอนเลยนะคะ แล้วถ้าจะเขียนรายงานวิจัย 5 บทล่ะคะอาจารย์
AI ไม่ได้เขียนแทนเราทั้งบทนะครับ แต่ช่วยเป็นผู้ช่วยทางความคิดได้ดีมาก สามารถช่วยให้ครูร่างเอกสารเช่น บทที่ 1 ร่างปัญหาและความเป็นมา บทที่ 2 ช่วยจัดโครงสร้างวรรณกรรมปริทัศน์ บทที่ 3 เสนอวิธีวิจัย บทที่ 4 สรุปผล และช่วยทำตารางเบื้องต้น บทที่ 5 เสนอข้อค้นพบและข้อเสนอแนะ สุดท้ายครูต้องปรับและเชื่อมโยงให้เข้ากับห้องเรียนจริงครับ
สรุปง่ายๆเลยนะคะ การใช้ Generative AI ไม่ได้ทำให้การวิจัยหายไป แต่ทำให้ครูทำได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น และมีไอเดียที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ
ถูกต้องครับ สิ่งสำคัญคือใช้ AI อย่างมีจริยธรรมและวิจารณญาณ มอง AI เป็นผู้ช่วย ไม่ใช่ตัวแทนทั้งหมดครับ
ขอบคุณอาจารย์มาก ๆ เลยค่ะสำหรับการแบ่งปันความรู้ในวันนี้ หวังว่าครูและเพื่อน ๆ ที่ฟังอยู่ จะได้แรงบันดาลใจในการใช้ AI มาช่วยทำวิจัยในชั้นเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าที่ BrainTalk Studio ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ